Wie oft kaufst du ein? Wie oft kaufst du ein? อันนี้ตุ้ยเว้นช่องว่างไว้นะคะ ตรงนี้ก็คือให้เพื่อนๆนึกคำตอบในหัวใจหรือว่านึกคำถามในหัวใจนะว่าเราจะถามว่าซื้ออะไรบ่อยแค่ไหนนะคะ ช่องว่างตรงนี้ให้เพื่อนๆเติม เติมคำลงในช่องว่างได้นะคะ นี่ หัวใจต้องซื้อไหม <laughs> ไม่ต้องซื้อนะคะ หัวใจซื้อไม่ได้นะคะ โอเค อย่างยกตัวอย่างนะคะ zum Beispiel Wie oft kaufst du Getränke ein? Wie oft kaufst du Getränke ein? บ่อยแค่ไหนคะที่คุณซื้อเครื่องดื่ม ถาม wie oft ก็ต้องตอบเป็น หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ก็จะเป็น Ich kaufe อะไรดีอะ Wasser Ich kaufe Wasser jede Woche ein. Ich kaufe Wasser jede Woche ein นะคะ ฉันซื้อน้ำประจำนะคะ ทุกๆทุกอาทิตย์นะคะ ฉันซื้อน้ำประจำทุกอาทิตย์ หรือเพื่อนๆจะถาม Wie oft kaufst du Alkohol ein? Wie oft kaufst du Alkohol ein? ก็เพื่อนๆก็ตอบตอบเองนะคะ ถามเองตอบเอง <laughs> Ich kaufe oft Alkohol ein หรือว่าไม่เลย Ich kaufe nie Alkohol ein นะคะ โอเค หรือว่าเป็น einmal im Monat อะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็เป็นอะไรอะ Ich kaufe bla bla นะคะ Wasser oder Alkohol Ich kaufe Wasser einmal im Monat. Ich kaufe Wasser einmal im Monat. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Tschüss.